Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit top. All my homies rockin' Vetements like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking Matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรายการ Ford Apple นั่นเองนะวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่ง ของประเทศไทยนะครับสี่ปีติดต่อกันแล้วนะครับคันที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะต้องบอกว่าเป็นรถที่ ดุดันไม่เกรงใจใครตามคอนเซปต์ก็เลยนะกับเจ้า Raptor สีส้มคันนี้นะครับคันนี้เป็น Raptor ดีเซลนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทแต่มีการปรับราคาเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว Raptor ทุกรุ่นนะครับ Ranger ทุกรุ่น Everest ทุกรุ่นในเดือนมีนาคมนี้นะครับจะมีการปรับราคาของ Ford ทุกรุ่นเลย ห้าพัน บาทนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่พัน บาทนะครับมีการเพิ่มสีส้มอีก หนึ่งหมื่น บาทก็จะเป็นราคา หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทราคาสุทธิเฉพาะราคาตัวรถเท่านั้นนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยชุดแต่งตรงเนี้ยไม่ได้รวมกับราคารถนะอันนี้ลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มบางบางรายการนะอาจมีฟรีของแถมบางจุดให้นะอันนี้พวกเนี้ยอาจจะต้องเพิ่ม แต่ละอย่างชุดแต่งที่ลูกค้าอยากแต่งนะครับ คันนี้ก็แต่งอะไรบ้างนะโอ้โหเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงวงการรถฟอร์ดเลยนะคันนี้ Raptor ดีเซลนะครับหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งที่หนึ่งในใจคุณเลยนะดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Ford Apple ไว้ด้วยนะจะได้ไม่ไม่พลาดชมรถสวยๆกับรถ Ford นั่นเองนะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมา รีวิวทีละจุดสำหรับตัวรถคันนี้เลยนะครับด้านหน้าเลยนะด้านหน้านี้ต้องบอกว่าใส่กันชนหน้าเหล็กของ Hamer Atlas Series นะครับ Atlas Series มันจะมี Hamer เนี่ยสองรุ่น King Series Atlas Series ดูกันตรงไหนนะครับ King Series จะเป็นไฟกลมๆสองดวงนะถ้า Atlas เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี วิ่งสามจุดแบบนี้ก็คือ Atlas Series นะครับความแตกต่างก็คือไฟนะแล้วก็ถ้าเป็น Atlas เนี่ยราคาจะแพงกว่า King Series นะครับก็เป็นไฟ แอล อี ดี ไงราคาก็เลยปรับขึ้นนะครับเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดนะครับปกติ Raptor เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์หน้าหกจุดใช่ไหมมันจะมีระบบถอยจอดเทียบข้างอันเนี้ย Ford เขาตัดระบบตัวนี้ออกแล้วนะครับก็จะมีแค่เซ็นเซอร์หน้าสี่จุดเซ็นเซอร์ท้ายสี่จุดเท่านั้นนะไม่มีระบบถอยจอดเทียบข้างเข้าซองแล้วนะลูกค้าก็ต้องรับทราบด้วยนะเพราะรถใหม่ๆเนี่ยจะมีแค่ระบบอะไรถอยอ่าถอยจอดไม่มีแล้วนะจะมีแค่ระบบเตือนเซ็นเซอร์รอบคันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็คันนี้ใส่กันแคร้งนะครับด้านล่างหน่อยกันแคร้งเป็นของ Hamer เลยนะเรียกว่าใส่สามชิ้นเลยนะครับตั้งแต่หน้าหน้าเครื่องยนต์นะครับไปห้องเกียร์แล้วก็ไปยัน อ่าเรียกว่าด้านท้ายเลยนะมีสามจุดสำหรับกันแคร้งตัวนี้นะครับก็สามารถเรียกว่ากันกระแทกของแข็งได้นะถ้าลูกค้าขับทางออฟโรดเนี่ย ถ้าเกิดเป็นดินเป็นหินเป็นโคลนเนี่ยอาจไปกระทบเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายนะก็ใส่กันแคร้งเข้าไปเลยเพราะลูกค้าแบบบางท่านแบบเน้นออฟโรดเนี่ยอาจจะมีดินของแข็งเนี่ยไปกระทบเครื่องยนต์ได้ก็ใส่กันแคร้งไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่ะกล้องสามร้อยสิบองศานะตรงกระจังหน้าฟอร์ดของ Raptor นะครับไฟหน้าแบบ Biometric แอล อี ดี นะเป็นไฟอัจฉริยะที่สุดใน รถฟอร์ดแล้วตอนนี้นะเป็นไฟหน้าตัวนี้นะก็เปิดปิดออโต้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีไฟแบบเปิดปิดออโต้เลยนะมีลูกมีเลนไฟตัวนี้เอาไว้เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไฟก็สามารถเพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้าได้นะครับเป็นไฟเรียกว่าอัจฉริยะที่สุดแล้วนะครับถ้าเราขับไปกลางคืนเนี่ยถ้าแสงไม่มีนะไฟหน้าเขาจะปรับออโต้ให้เลยนะเปิดไฟสูงออโต้ให้รถขับสวนมาลำแสงไฟปรับลดระดับให้อัตโนมัตินะครับถือว่าเป็นไฟที่ฉลาดที่สุดในยุคพศสองพันยี่สิบห้านะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ฝากระโปรงเนี่ยเราก็ใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตสำหรับ Raptor ตรงรุ่นเลยนะเรียกว่าทำสีเหมือน Raptor เลยสีส้มนะครับแล้วก็มีตัวรูปแรดตัวนี้นะครับก็ทำเป็นสีเดียวตัวรถคือสีส้มนั่นเองนะก็สามารถเลือกสีได้นะสกู๊ปจะเอาเป็นดำด้านก็ได้หรือจะเอาเป็นสีส้มตัดดำด้านเนี่ยลูกค้าสามารถ request ได้หมดเลยนะสำหรับตัว Raptor นะอยากแต่งแบบไหนอ่ะก็เลือกจัดสรรได้นะตามที่เราต้องการนะครับทีนี้มาดูเครื่องยนต์สำหรับ Raptor ดีเซล สองจุดศูนย์ คันนี้หน่อยนะครับก็คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรเพิ่มจากตัวที่เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เพิ่มระบบเขาเรียกว่าอะไรเมื่อก่อนมันจะมีตัวรีเลย์ตัวนี้นะแต่ไม่มีรีเลย์แล้วนะก็เป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของเหลวนะครับของเหลวก็เป็นพวกน้ำมันเบรกน้ำยาฉีดกระจกน้ำยาหล่อเย็นนะครับจะมีตำแหน่งของสีเนี่ยน้ำเงิน เขียวเหลืองแดงนะบอกตำแหน่งของระบบเบรกทั้งหมดทั้งสี่ล้อนะครับถ้าลูกค้าขับอยู่โหมดขับสี่นะครับเพราะ Raptor เนี่ยเขาจะมีเจ็ดโหมดมี Baja เพิ่มเข้ามามีไต่โขดหินนะครับเมื่อเราอยู่ในโหมดที่เป็นออฟโรดเนี่ยระบบเบรกทั้งสี่ล้อของเขาเนี่ยเขาจะเป็นการคำนวณระบบเบรกต่างๆนะครับให้รถเนี่ยมันขับได้อย่างมีความ smooth ขึ้นนะระบบเบรกระบบคันเร่งระบบพวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะครับทำให้ระบบตัวเนี้ยที่เป็น Electronic Brake Booster เนี่ยต้องเป็นไฟฟ้านะครับมันจะขับเคลื่อนทั้งระบบช่วงล่างระบบเกียร์รถระบบเครื่องยนต์แล้วก็พวงมาลัยด้วยนะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับจับคู่กันนะครับแล้วก็น้ำยาฉีดกระจกก็เป็นกระปุกสีน้ำเงินเครื่องเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ นะแรงม้าสองร้อย สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดห้าร้อยเลยนะเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นั่นเองมีเทอร์โบสองลูกลูกเล็กลูกใหญ่แรงต้นจะเป็นลูกเล็กแรงแรงปลายจะเป็นลูกใหญ่คอยผสมผสานช่วยให้รถเนี่ยมันมีความ smooth ขึ้นในการเร่งแรงเร่งรอบแซง speed นั่นเองนะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็มีแผ่นโฟมครอบเครื่องไว้ให้ด้วยนะก็ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนตัวท็อปนะเขามีแผ่นโฟมครอบเครื่องไว้ให้หมดเลยนะตัวนี้ก็ลดเสียงได้ลดการสั่นเครื่องยนต์ได้หมดเลยนะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ bi-turbo นั่นเองนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยมันจะมีความกว้างนะสำหรับตัวหน้าเครื่องยนต์เนี่ย เอาเครื่องยนต์ติดกับตัวรถเลยทำให้พื้นที่ด้านหน้ามันมีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะครับลดการเรียกว่าลดการชนเกิดการปะทะเวลาขับไปเนี่ยเกิดการชนด้านหน้าเนี่ยมันทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความเสียหายนะครับลูกค้าก็ยังสามารถขับรถเข้าข้างทางได้ลดความ balance ของตัวรถลดน้ำหนักของรถด้วยนะปกติถ้าเรานึกภาพถ้าเราเห็นรถสมัยก่อนอ่ะเครื่องมันจะเต็มมากเลยนะเครื่องมันเต็มห้องเครื่องเลยเวลาเราเหยียบเบรกถึงเนี่ยรถมันหน้ามันกดหน้ามันทิ่มเยอะมากแต่รถสมัยใหม่ของรถฟอร์ดเนี่ยเอาง่ายๆเลยรถฟอร์ดเขาจะทันดันดันเครื่องตัวนี้ไปให้สุดกับตัวรถนะครับทำให้ความ balance ของรถเนี่ยมันน้ำหนักเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยรถมันจะหน้าไม่กดเยอะมากก็เพื่อความ balance เป็นแรงโน้มถ่วงของตัวรถทั้งหมดเลยนะก็ถือว่าเป็นการออกแบบวิศวกรทีมฟอร์ดเนี่ยเขาออกแบบได้ดีมากนะผมว่านะอ่าแล้วก็กล่องฟิวส์ตัวนี้นะครับ อ่าถ้าลูกค้าจะติดเรียกว่าติดติดไฟสปอตไลท์นะครับก็สามารถเอาฟิวส์เนี่ยมาต่อกับไฟได้เลยนะเพราะว่าฟอร์ดเนี่ยเขาต่อสายไว้ให้แล้วนะครับเป็นกล่องฟิวส์ที่ต่อพวกไฟสปอตไลท์ต่างๆนะอยู่ช่องนี้นะครับผมก็ไม่สามารถไปแกะเขารู้ลูกค้าได้เอาแค่นี้พอนะก็บอกว่าตำแหน่งตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับกล่องฟิวส์ตรงนี้นะครับให้รู้ไว้ว่ากล่องฟิวส์ตัวนี้เอาไว้ต่อไฟสปอตไลท์เนี่ยเรามีรูมาให้แล้วนะครับลูกค้าสามารถซื้อไฟสปอตไลท์สองดวงนะมาติดตรงนี้ได้เลยนะก็เพิ่มแสงสว่างเวลาไปออฟโรดนะไป camping ต่างๆก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม สิบสองโวลต์ แปดสิบแอมป์ แปดร้อย ซี ที เอ นะครับค่า แปดร้อย ซี ที เอ เนี่ยถ้าเราจอดในอุณหภูมิที่มีความเย็นเนี่ยรถมันจะสตาร์ทติดง่ายถ้าตัวเลขตัวนี้เยอะนะครับมีตัวเลขมากการสตาร์ทรถก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่เป็นแบตเตอรี่เจลนะครับที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีซีลรัดต่างๆของแบตเตอรี่ทำให้การรั่วซึมต่างๆของแบตเตอรี่เนี่ย มีค่อนข้างยากมากนะครับก็เป็นแบตเตอรี่ที่มีลูกใหญ่นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ เอ จี เอ็ม นะก็อยู่ในรถ Ford ที่เป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะสำหรับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ตัวนี้นะครับกล่องฟิวส์ติดกับแบตแล้วก็ท่อแอร์ตัวนี้ก็ไม่ติดเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะครับในหลายๆคลิปที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะทำออกแบบเนี่ยไม่ให้ท่อแอร์เนี่ยมาติดกับเครื่องยนต์จนเกินไปนะครับทำให้เวลาเราเปิดแอร์เนี่ยเย็นมากนะแอร์ฟอร์ดนี่หนาวเลยนะอ่านะครับอ่าแล้วก็นี่กล่อง อี ซี ยู นะครับของตัว Raptor จะมี สิบสองอ่ามีสองปลั๊กนะตัวนี้นะครับถ้าเป็น วี หก ถ้ามี วี หก เครื่อง สามพัน เนี่ยจะมีสามปลั๊กนั่นเองนะครับ อ่ะขึ้นหน้าเครื่องยนต์ประมาณนี้สำหรับ Raptor นะครับดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับแรงม้า สองร้อยสิบ แรงบิด ห้าร้อย นะแต่งแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะแบบนี้นะครับอ่ะช่วงล่างคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับคันนี้ไม่ได้ยกไม่ได้โหลดใช้ช่วงล่างเดิมนะอ่าเป็นปีกนกอลูมิเนียมนะอันนี้สังเกตง่ายๆคือปีกนกอลูมิเนียมที่ลดน้ำหนักเบานะเพราะรถ Raptor เนี่ยต้องบอกว่าลดน้ำหนักเขาเยอะนะเกือบเท่าไหร่สองตันกว่านะก็ต้องมีการลดน้ำหนักให้มันเบาขึ้นอย่างใช้ปีกนกเนี่ยปกติถ้า Ranger ทั่วไปเขาจะเป็นเหล็กนะของ Raptor ก็ต้องเป็นอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่ได้ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ พอมาก็เป็นมาตรฐานเดิมโรงงานอยู่เพราะว่าคันนี้ไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะครับก็ถือว่า
เป็นเหล็กใช่ไหมครับ
เป็นเหล็กครับผมเป็นเหล็กอ่าก็ถือว่าการใช้งานลูกค้าก็มั่นใจได้เลยว่าช่วงล่างเนี่ยฟ็อก เป็นฟ็อก สองจุดห้า นะสำหรับ internal bypass สำหรับ Raptor Diesel ถ้าเป็นเบนซินก็จะเป็น Leaf Valve นะครับ ของ Raptor Diesel ก็แยกแยกรุ่นย่อยกันไปเป็นแบบ internal bypass นั่นเองสำหรับโช้คฟ็อกนะครับคันนี้ใส่ยางแอม แอม เอ็ม ที นะครับ สามสิบสามคูณ สองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เลยนะเป็นยาง แอม เอ็ม ที ที่เรียกว่าเป็นยางออฟโรดดอกลุยนะครับดอกลุยอย่างเดียวนะครับขับทำเรียบทางเรียบก็จะมีเสียงหน่อยนะอันนี้ลูกค้าก็ต้องต้องรับกับเสียงได้ด้วยเพราะว่าถ้าลูกค้าบางท่านเนี่ยบอกว่าอยากได้ออฟโรด เราก็จัด เอ็ม ที mud terrain ให้แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้ เอ ที ขับทางเรียบด้วยออฟโรดด้วยทางเรียบเจ็ดสิบออฟโรดสามสิบก็จัด เอ ที ให้ถ้าว่าเขาบอกว่าอยากได้ออฟโรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็เอา เอ็ม ที ไปเลยใช้งานยาวๆนะครับแม็ก เอ เอ็ม พาย นะครับก้าน Y สีดำด้าน Offset ลบแม็ก สี่สิบสี่นะครับถือว่าแม็กเนี่ยเป็น Offset ที่ลึกมากนะครับทำให้ล้อเนี่ยมันยื่นยื่นจากซุ้มประมาณสามนิ้วนะผมต้องบอกว่าประมาณสามนิ้วนะครับเพราะว่าการออกแบบดีไซน์อยู่ที่เราชอบนะถ้าลูกค้าแบบอยากได้ล้อล้นยื่นเนี่ยก็จัดแบบนี้ไปเลยนะครับแม็ก Offset ลบสี่สิบสี่ยื่นแน่นอนล้นแน่นอนนะแบบนี้นะครับระบบดิสเบรกล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี อี เอส พี อาร์ โอ เอ็ม นะครับแล้วก็มี เอช แอล เอ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้านะครับมีระบบ traction control ป้องกันโรคตัวล้อฟรีครบเซตเลยระบบปลอดภัยถือว่าครบครันเลยสำหรับ Raptor Diesel นะก็ถือว่า ลูกค้าได้ระบบความปลอดภัยนะครับแล้วก็แต่งแบบนี้ด้วยโอ้โหเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะสวยงามมากนะแบบนี้นะครับ ทีด้านข้างนะครับด้านข้างสำหรับ Raptor Diesel เนี่ยก็ นี่บันไดข้างบันไดไฟฟ้านะครับแบบนี้นี่ เวลาเราเปิดประตูเนี่ยมันก็สไลด์ลงนะถ้าเราปิดประตูมันก็จะสไลด์ขึ้นนะครับแบบนี้นะครับก็มีสีด้วยนะไฟเจ็ดสีมันมีเจ็ดแสงเลยนะผมว่าสวยงามมากนะกลับข้างของ Victor เป็นสีดำด้านตัวนี้ก็เพิ่มเติมเพื่อความสวยงามนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับมีเซ็นเซอร์ blind spot ด้วยนะตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ blind spot ก็ใช้เวลาเราขับรถอยู่ถ้าสมมติว่าเรามีรถบัสด้านข้างซ้ายขวานะไฟก็จะกระพริบตรงกระจกข้างสีส้มก็เตือนให้รู้ว่ามีรถมาด้านข้างเพราะว่าบางทีเราแต่งเนี่ยแต่งมันใหญ่มากล้อมันล้นมากเนี่ยเราก็ต้องมีเซ็นเซอร์ช่วยความปลอดภัยเราด้วยเช่น blind spot เนี่ยช่วยเราได้มากมากมายเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของด้านบนก็มีไฟ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะเอาไว้เปิดมันเป็นไฟหรี่แหละมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นไฟแบบสว่างมากมายนะเป็นไฟหรี่สีส้มนะก็เพิ่มความสวยงามเวลาเราไปออฟโรดเงี้ยมันจะมีไฟเหมือนพวกรถแบบอเมริกานะทรงอเมริกาอย่างเงี้ยก็เพิ่มความสวยงามได้นะเพิ่มราวหลังคานะครับราวหลังคาผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้ใช้งานได้ไม่จริงนะ ติดเพื่อความสวยงามนะเป็นราวหลังคาที่ใช้งานได้ไม่จริงนะเพื่อความสวยงามนะเพราะว่าเขาติดติดยึดกาวยึดกาวแล้วก็อัดซิลิโคนเท่านั้นนะครับไม่ได้แบบใช้งานจริงเหมือนพวก Wildtrak นะก็เอานี้แค่สวยงามเฉยๆนะครับ เบ้าลงมือติดติดอ่าครอบเบ้ามือให้สีดำด้านติดฟิล์มเรียบร้อยคันนี้พร้อมส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้แล้วนะครับเราก็จะไม่ แตะตัวรถลูกค้าเยอะจนเกินไปนะเดี๋ยวรถลูกค้าจะเป็นรอยนะครับก็เอาแค่นี้พอนะให้เห็นว่าใส่อะไรบ้างนะครับแต่บันไดไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าถ้าลูกค้าจะยกสองนิ้วยกสามนิ้วเนี่ยผมว่าควรใส่บันไดไฟฟ้านะ เพราะว่ารถมันจะสูงขึ้นและเราจะขึ้นลำบากก็ต้องมีบันไดข้างที่เหยียบให้มันขึ้นง่ายขึ้นด้วยนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของด้านท้ายเลย ใส่ roll bar ของ Hamer รุ่น Warrior Plus นะครับ roll bar Hamer รุ่น Warrior Plus เนี่ยเขาจะมีไฟตรงนี้นะครับเนี่ยสี่ดวงเลยนะ ไม่รู้ว่ากล้องมองถึงหรือเปล่านะอ่ะผมจะให้ดูนะเนี่ยไฟตัวนี้นะครับ นี่ เปิดเปิดใช้งานได้จริงนะฮะแต่ไม่ควรเปิดเวลาเรามีรถขับสวนมานะ เอาไว้เวลาเราแบบขับในป่านะ ที่ไม่มีรถขับสวนมาเนี่ยสามารถพับพับเก็บได้แล้วก็ให้มันขึ้นมาเปิดไฟได้นะครับตัวนี้ไม่แนะนำให้ควรเปิดเวลารถขับสวนมานะแต่เขาจะด่าเอานะ เราควรเปิดใช้เฉพาะเวลากรณีจำเป็นเท่านั้นนะครับ อ่ะก็แต่ง ดุดันไม่เกรงใจใครตามคอนเซ็ปต์เลยนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับอ่ะทีนี้มาที่ด้านท้ายหน่อยไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฝาครอบท้าย Ford สีเดียวตัวรถเลยสีส้ม Code Orange นะสวยงามนะครับเว้นโลโก้ไว้นะครับเพื่อที่จะให้สามารถมองภาพกล้องออกหลังได้เวลาถอยหลังก็จะมีภาพออกที่จอ Sync สิบสอง นะครับ อ่ะกันชนท้ายของ Hamer รุ่น Nova Series นะตรงรุ่นเลยแล้วก็นี่เพิ่มห่วง ลากจูงด้วยนะตัวนี้นะครับเนี่ย เอาไว้เวลาเราไปแบบไปไหนไปแคมปิ้งไปออกทริปเนี้ยสามารถลากเจ็ตสกีลากบ้านเนี่ยเป็นเป็นบ้านที่มันแบบว่าเรามันบางทีบางท่านแบบมีบ้านแบบเวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ยเอาบ้านไปด้วยนะอ่าเป็นรถบ้านเงี้ยเออก็สามารถลากได้ลากเรือลากเจ็ตสกีได้หมดเลยนะเขาก็จะมีการบอกน้ำหนักรถอ่าลากได้เท่าไหร่เนี่ยจะมีบอกหมดเลยนะครับถือว่าสวยงามนะแต่งแบบดุดันไม่เกรงใจใครสำหรับ Raptor Diesel คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในหน่อยนะ ต้องบอกว่าผมจะไม่เข้าไปนั่งบนรถลูกค้านะ เพราะว่าอันนี้ลูกค้าจะส่งมอบนะครับรถลูกค้าสะอาดอยู่แล้วไม่อยากขึ้นไปก็ให้ลูกค้าดูภายในแล้วกันว่าเป็นแบบไหนนะครับเบาะ เบาะสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยสีส้มตามแบบฉบับของ Raptor แล้วก็มีคลิปสีส้มตรงเบาะด้วยสวยงามช่องแอร์สองช่องนะฝั่งตอนหลังมี ยู เอส บี ไดซี นะครับ ช่องไฟ สองร้อยสามสิบ รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ไม่เกิน สี่ร้อย วัตต์นะครับถือว่าออปชั่นภายในฝั่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยครบครันมากๆนะครับ ฝั่งฝั่งคนขับนะครับก็มีการเล่น แอปพลิเคชันต่างๆนะครับในส่วนของตัวรถนะครับก็มีพวก มีพวก Apple CarPlay Android Auto นะเดี๋ยวผมจะไปด้านด้านจอก่อนนะอ่าจอ Sync นะครับสิบสอง นิ้วต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับมี Google Map ด้วย Navigator สามารถเปิดดูที่จอได้เลยนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคอนโซลหน้าเนี่ยเขาก็มีพวกขีบช่องแอร์เป็นสีส้มนะครับมีไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp อยู่ด้านบนนะเอาไว้เวลาเราต่อพวกไฟสปอตไลท์นะครับเหมือนเป็นเครื่องบินอยู่ในเหมือนเราขับเครื่องบินอยู่เลยนะเออสามารถใช้ไฟได้ถึงหกตำแหน่งเลยนะ เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ อ่ะเบาะเป็นเบาะเฉพาะ Raptor เขาเลยนะตัวนี้นะสวยงามเลยนะครับคันนี้สำหรับ Raptor แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบสิบ speed นะครับมีเกียร์ manual สามารถ C อะไรวะ Paddle Shift บนหัวเกียร์ได้ถึงสิบ speed นะมีที่ชาร์จ wireless นะครับมีแอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาแบบ auto นะครับมีการปรับโหมด ทู High โฟร์ High แล้วก็ โฟร์ Low แล้วมี โฟร์ เอ ด้วยนะในการใช้งานนะครับเมื่อเราหมุนไปด้านซ้ายหนึ่งครั้งนะครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนโหมดปรับไปที่โหมดที่เราปรับนะมีโหมดแรกก็คือปกตินะโหมดสองคือสปอร์ตนะครับโหมดสามคือ โหมดถนนลื่นนะครับอ่ะ โหมด Eco โหมดถนนลื่นมีให้เราสามารถเลือกออปชั่นโคลนร่องนะอ่าซ้ายนะครับบาร์ห้าไต่โขดหินนะเจ็ดโหมดสำหรับ Raptor ที่เป็นตัวดีเซลนะอันนี้เราก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะมีไต่โขดหินที่เป็นออฟโรดนะครับมีโหมดโหมดบาร์ห้าโหมดทรายนะครับโหมดโคลนร่องอ่าถนนลื่นนะครับมีโหมดสปอร์ตโหมดปกตินะในการใช้งานเปลี่ยนโหมดภาพกราฟิกก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดที่ลูกค้าเลือก ใช้งานนั่นเองนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของตัวคอนโซลตรงคนขับ Raptor นะครับก็จะมีการปรับระบบปิด auto start stop นะปิดเซ็นเซอร์รอบคัน สี่ จุด ระบบ traction control การใช้ระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้า กด หนึ่ง ครั้งเนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนให้เราเนี่ยใช้ระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้านะครับมี trail control นะในการใช้งานสำหรับโหมดออฟโรดที่เป็นขับขี่แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็ถือว่าภายในเนี่ยสวยงามนะสำหรับ Raptor ที่เป็นตัวดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับการใช้งานก็ถือว่า ใช้งานง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนั่นเองนะแล้วก็มีระบบ Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองนะตรงพวงมาลัยด้านซ้ายนั่นเองนะครับเนี่ยถือว่าการใช้งานสะดวกสบายสำหรับตัว Raptor Diesel นะผมจะไม่ขึ้นในรถบนรถลูกค้านะเพราะว่าคันนี้ลูกค้าล้างเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมจะเคลือบแก้วแล้วนะครับก็ให้ดูกันภายในสำหรับ Raptor Diesel ถ้าลูกค้าอยากรู้ออปชันตรงไหนเดี๋ยววันรับรถเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ลูกค้าฟังอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปผมนี้และอยากได้ Raptor Diesel สองจุดศูนย์ คันนี้นะดุดันไม่เกรงใจใครนะในราคาที่หนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าคันนี้นี่ต้องบอกว่า แต่งที่แปลว่าเรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครนี่สมชื่อเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้นะครับหรือลูกค้าจะซื้อสดก็รับรถได้เลยนะมีรถพร้อมส่งมอบนะครับอยู่ที่จังหวัดไหนก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เราก็สามารถยินดีไปส่งรถลูกค้าถึงบ้านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ford Apple ด้วยนะหรือสนใจรถ Ford ก็เบอร์โทรด้านล่างคลิปหรือจะ ไอ ดี ไลน์ ก็สามารถเข้าไปกด ไอ ดี ไลน์ ได้แล้วก็สอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ